จักรยานสไตล์ญี่ปุ่น รูปทรงสวย หรู ดูดี ปั่นได้ทั้งแบบสนุกและแบบสบาย ใช้งานง่ายดูดีในทุกพื้นที่ NEON จักรยานสไตล์ญี่ปุ่นจาก Homefittools รูปทรงจักรยานถูกออกแบบมาให้เป็นทรงนั่งปั่นหลังตรง ป้องกันการปวดหลังได้ดีขณะปั่น ตัวมือจับมีแถบวัดชีพจร สามารถปรับระยะเข้าหาตัวได้มากเป็นพิเศษทำให้ไม่ต้องเอื้อมมือไปจับจนปวดหลังอีกต่อไป ไม่ว่าจะนั่งปั่น ก้มปั่น หรือยืนปั่น ก็สามารถวัดชีพจรได้ตลอดเวลา เบาะนั่งถูกทำมาให้ใหญ่เป็นพิเศษ เพื่อลดอาการปวดก้นขณะปั่น และยังสามารถปรับขึ้นลงหน้าหลังได้หลายระดับเพื่อให้ขาได้ระยะในการปั่น แรงต้านเป็นแบบแม่เหล็ก ปรับได้มากถึง 8 ระดับ นิ่งเงียบ ไร้เสียงรบกวน หน้าจอ LCD บอกฟังก์ชันการใช้งานได้หลายรูปแบบ มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน และโปรแกรมควบคุมโซนหัวใจ หากหัวใจเต้นเกินที่ตั้งไว้จะมีเสียงเตือน มีที่วางมือถือแท็บเล็ต ให้ดูหนังฟังเพลงได้ขณะออกกำลังกาย โครงสร้างแข็งแรงรับน้ำหนักได้มากถึง 130 กิโล มีตัวปรับระดับพื้นเพื่อให้จักรยานไม่โยก เคลื่อนย้ายง่ายเพราะมีล้อเลื่อน NEON จักรยานสไตล์ญี่ปุ่นจาก Homefittools การันตีความพึงพอใจจากลูกค้ากว่า 1,000 คน โปรตอนนี้ผ่อนได้นาน 0% 6 เดือน รับประกันให้อีก 1 ปี ซ่อมฟรีตลอดอายุประกัน ลองสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม